ค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำกันในข้อต่อไปนะคะ ขอเช็คข้อแรกก่อนค่ะว่า โอเคหรือยัง A B อ๋อ โอเค B ลืมใส่ตัวโอเมก้านะคะ น่าจะเผลอไปโดนตรงยางลบนะคะ ขอประทานอภัยค่ะ ขอประทานโทษค่ะ ต่อไปข้อที่เราจะมาอธิบายวิธีทำต่อไปนะคือ ข้อนี้นั่นเองค่ะ ข้อนี้นั่นเองก็คือ ข้อที่ 3 นะคะ ที่เราเลือกก็คือมันเป็นการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ หรือว่าในข้อ 3 นะคะ ก็คือข้อ 3 ในที่นี้นะคะ เขาได้ให้โจทย์มาว่า ของเล่นเด็กมวล 0.150 กิโลกรัมเนี่ย ติดปลายสปริงที่มีค่าคงที่ที่สปริง K เท่ากับ 300 Nm นะคะ กำลังสั่นแบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายในแนวดิ่ง จงหาความถี่ของการเคลื่อนที่นะคะ จงหาความถี่การสั่นของวัตถุนะคะ ขอประทานอภัยค่ะเมื่อกี้ ซึ่งจะบอกว่าตัว K ตัวนี้นั้น ตัว K ตัวนี้นั้นนะคะ ก็คือค่าคงที่ของสปริงนั่นเองนะคะ เรามาหาความถี่การสั่นของวัตถุกันเลยค่ะ ก็คือ จากเราจะเอาจากสูตรอันนี้ก่อนนะคะ จากสูตร T เท่ากับ 2 พาย รูท m ขีด k m ก็คือมวลนะคะ มวลที่เด็กคนนี้ถือของ m นะคะ มวลก็คือ m มวล 0.15 ก็คือ m นะคะ ก็คือมวลนั่นเองค่ะ อุ้ย ส่วน k นะคะ ก็คือ k แหละค่ะ k ก็เท่ากับ 300 k ก็คือค่าคงที่ของสปริงนะคะ อุ้ยทำไม k ดูตัวใหญ่จัง k ตัวนี้ก็คือ k พิมพ์เล็กนะคะ k ตัวเล็กนะ ดูตัวใหญ่จังวะ k จากสูตร t เท่ากับ2พาย root m ส่วน k นะคะ t สูตรของ สูตรของตัวนี้นะคะก็คือ คาบการสั่นของวัตถุนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรของ คาบนะคะ อันนี้เป็นสูตรของ คาบ นี่เป็นสูตรของ คาบ เวลา อุ้ย คาบ เวลา นะคะ เป็นส่วนของคาบเวลา การสั่นนะคะ โอเค ก็คือความถี่นะคะแป๊บนะคะ ความถี่นะคะ ก็คือ ความถี่ก็คือ f ตัวเล็กนั่นเองนะคะ เหมือนกับข้อแรกเลยนะคะ ความถี่นะคะ ก็คือ f ตัวนี้นะคะ f นะคะ ก็จะเขียนเป็นสมการก็คือ f เท่ากับ1ส่วน2พาย1ส่วน2พาย root k ส่วน m k โดยที่เราจะมาทำกับค่านี้นะคะ นี่นะคะคือการสั่น นี่ก็คือความถี่การสั่นของวัตถุนั่นเองนะคะ นี้คือการสั่นนะคะ อันนี้คือความถี่ของการสั่นวัตถุนะคะ เราก็จะมาใส่ ค่ากันเลยเนาะว่าแต่ละ อันมีค่าเท่าไหร่บ้าง F อุ๊ย F น่าเกลียดมาก F อู้ F ไม่นะ โอเค F เท่ากับ 1 ส่วน 2 พาย อาจจะเขียนยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าปากกาหนู ปากกาที่เขียนโทรศัพท์มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็บวกกับว่าหน้าจอโทรศัพท์มันลื่นๆหน่อย <laughs> F เท่ากับ 1 ส่วน 2 พาย root เอา นี่ไง เรียบร้อย root k ส่วน m จริงๆ เราต้องใส่ค่าแล้วใช่ไหมคะ จริงๆ ค่าตัวนี้ก็คือ จริงๆ ค่าตัวนี้ก็คือ ค่าของ k ตัวนี้ก็คือ 300 นี่ ค่าของ k จริงๆ ตัวนี้ก็คือ 300 นั่นเองค่ะ ก็คือ k ก็คือค่า 300 นะคะ ส่วน m ก็คือ 0.15 นั่นเองนะคะ F เท่ากับ 1 ส่วน 2 พาย รูท อันนี้เอามา อันนี้เอามา นี้กันนะคะ หารกันนะคะ หารกันก็จะกลายเป็น อุ้ย โอ้ my god หารกันก็จะกลายเป็น 2,000 นะคะ อึบ อึบ เอิ่ม เอว มิวมิว โอเคค่ะ หารกันก็จะกลายเป็น 2,000 นะคะ นี่ 2,000 เท่ากับ 1 ส่วน 2 พาย รูท 2,000 นะคะ จับมาแยกก็จะเป็น 20 รูท 5 สามารถตัดกันได้ค่ะ เป็น นี้ 1 นี้ 10 อันนี้ก็จะเท่ากับ 10 รูท 5 ส่วน พาย 10 รูท 5 ส่วนพาย ฮาร์ด เอ้ย ส่วนพายเฮิร์ตนะคะ ขอประทานโทษที่เมื่อกี้บอกฮาร์ดนะคะ เฮิร์ตนะคะ หน่วยเป็นเฮิร์ตนะคะ โอ้ย ไปหมดแล้วสมอง <laughs> นี่นะคะก็คือ วิธีทำของ ข้อ 3 นะคะ ได้ข้อ 3 ไปแล้ว อ่ะ ข้อแรกก็ได้ไปแล้วนะคะ อุ้ย ข้อแรกเหมือนว่าจะลืมใส่ ทานโทษค่ะ ก็จะมาเช็คความเรียบร้อยของทั้งสองข้อนะคะ ว่าลืมใส่อะไรไปบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะตรวจสอบก็จะมาบอกก่อนว่า อันนี้คือค่าของข้อที่ 3 นะคะ จงหาความถี่การสั่นของวัตถุ ความถี่ของการสั่นของวัตถุในข้อนี้นะคะ ก็คือเท่ากับ 10 รูท 5 ส่วนพายนะคะ 10 รูท 5 ส่วนพาย เฮิร์ตซ์นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาเช็คความเรียบร้อยว่า อันไหนบ้างที่ตรงไหนบ้างที่เรา ตกหล่นนะคะ ตรงไหนบ้างนะคะที่เราตกหล่น แป๊บนึงนะคะ โอเค จะมาเช็คก่อนนะคะว่าตรงไหนบ้างที่เราตกหล่น ตรงนี้ค่ะ ก็คือมือไปโดน ยังลบแล้วก็เผลอไปโดน แล้วก็มันก็เลยลบให้เลยเรียบร้อยค่ะ <laughs> ก็ น่าจะ มีแค่นี้หรือเปล่าคะขอเช็คอีกรอบนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะไม่มีแล้วนะคะ